สวัสดีค่ะเด็กๆ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมารู้จักกับ ปุ่มของแป้นพิมพ์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ เราเรียนปุ่มอะไรไปบ้าง ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับปุ่มปฏิบัติการของ แป้นพิมพ์อื่นๆต่อเลยนะคะ จะเป็นปุ่ม backspace นะคะ เป็นปุ่มที่ทำหน้าที่ย้อนกลับหรือใช้ลบตัวอักษรที่อยู่ด้านหน้า ของ Circle นะคะ สมมติเราพิมพ์ไปอ่ะเดี๋ยวคุณจะขึ้นตัวอย่าง เราพิมพ์ตัวอักษรต่างๆลงไปปุ๊บอ่ะเด็กๆพิมพ์ผิดนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม backspace หรือว่าปุ่มลบนั่นเองนะคะ ถ้าเรากดค้างไปเรื่อยๆปึ๊บเขาก็จะลบทั้งแถบเลย แต่ถ้าเด็กกดทีละครั้งนะคะ เขาก็จะลบทีละตัวอักษรที่เราได้พิมพ์ไปนั่นเองนะคะ ส่วนปุ่มต่อไปนั่นก็คือปุ่มลูกศรนั่นเองนะคะ เป็นปุ่มที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานทิศทางต่างๆนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะคะ และ ปุ่มถัดไปนะคะ นั่นก็คือปุ่ม delete นั่นเองนะคะ delete ภาษาไทยก็แปลว่าลบนั่นเองนะคะ เป็นปุ่มที่ทำหน้าที่ลบตัวอักษรตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งของ
หลังเคอร์เซอร์นั่นเองนะคะ
คล้ายๆกับปุ่ม backspace นะคะ แต่ว่าถ้าเราคลุมดำแถบทั้งหมดนะคะ เราก็กด delete หนึ่งครั้งหรือกด backspace หนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะสามารถลบตัวอักษรที่เราต้องการได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะยากขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทบทวนเนาะ โอเคไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกับ ปุ่มพิเศษต่างๆนะคะ บนแป้นพิมพ์นั่นเอง เดี๋ยวให้เด็กๆไปทบทวนกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูมินก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆอย่าเล่นโทรศัพท์เกินวันละ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อเป็นการถนอมสายตาของเด็กๆนั่นเอง เอาเป็นว่าอย่าลืมพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย